บุหรี่ไฟฟ้าอันตรายกว่าที่คิด งานวิจัยล่าสุดชี้ ควันบุหรี่ไฟฟ้ามีสารก่อมะเร็งร้ายแรง โดยเฉพาะก่อมะเร็งเม็ดเลือดขาว โดยสารนี้มีชื่อว่าบิวตาไดอีน โดยสารนี้จะเข้าไปทำลาย DNA ในเซลล์เม็ดเลือดขาว ซึ่งเสี่ยงต่อการกลายพันธุ์และกลายเป็นมะเร็งได้ โดยเฉพาะในคนที่สูบบุหรี่ไฟฟ้าเป็นประจำจะมีความเสี่ยงเพิ่มมากขึ้นค่ะ ศาสตราจารย์นายแพทย์วินัย วนานุกูล คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดลเปิดเผยว่า สารบิวตาไดอีน เกิดจากการเผาไหม้ของบุหรี่ และการใช้ความร้อนกับน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้า หากสูดดมเข้าไปทำให้เกิดอาการระคายเคืองต่อเยื่อบุต่างๆ เช่น จมูกและคอ นอกจากนี้ยังทำให้เกิดอาการเวียนศีรษะ ปวดศีรษะ แต่ที่สำคัญและอันตรายมากกว่า คือมีหลักฐานยืนยันว่า สารบิวตาไดอีน เป็นสารก่อมะเร็งที่มีความรุนแรง และถ้าหากเรารับสารบิวตาไดอีนเป็นประจำนะคะ แน่นอนค่ะ ทำให้เกิดความเสี่ยงในการเป็นโรคมะเร็งหลายชนิด โดยเฉพาะมะเร็งเม็ดเลือดขาวอย่างที่กล่าวไปนะคะ นอกจากนี้ค่ะ ยังทำให้เกิดความเสี่ยงเป็นโรคหัวใจและหลอดเลือดสูงอีกด้วยค่ะ ปัจจุบันคนจำนวนไม่น้อยยังเข้าใจคลาดเคลื่อนว่าบุหรี่ไฟฟ้าไม่เป็นอันตราย โดยเชื่อว่าควันหรือละอองจากไอบุหรี่ไฟฟ้าเป็นเพียงไอน้ำที่มีกลิ่นหอมจากสารปรุงแต่งเท่านั้น แต่ในความเป็นจริงแล้วบุหรี่ไฟฟ้าทำอันตรายได้ถึงระดับ DNA ของมนุษย์ และมีงานวิจัยมากมายที่ยืนยันถึงเรื่องนี้ อาทิงานวิจัยที่ตีพิมพ์ในวารสารทางการแพทย์ PNAS ของสหรัฐอเมริกาชี้ว่าการได้รับไอระเหยจากบุหรี่ไฟฟ้าส่งผลให้หนูทดลองเป็นโรคมะเร็งปอดได้ และต้องบอกอย่างนี้นะคะว่าสำหรับคนที่สูบบุหรี่ไฟฟ้าร่วมกับบุหรี่ปกตินะคะ จะมีความเสี่ยงเป็นมะเร็งปอดมากกว่าคนที่สูบบุหรี่ปกติถึง 4 เท่า บุหรี่ไฟฟ้าอันตรายขนาดนี้แล้ว ตอนนี้ใครที่สูบอยู่ยังคิดจะอยากสูบต่อไปหรือเปล่าคะ